เลยนะคะ
เหนื่อยไหมน้องกิรวี
ไม่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะพี่
เนี่ยคือการหายใจเขาเรียกว่าไขบาปไขกรรมนะคะ อันนี้คือแนว ผู้ที่อยู่ตั้งแต่หลวงพ่อคงและเป็นพระเนี่ย จะสอนให้ทุกคนเนี่ยหายใจแบบนี้ แต่ คือน้องกิรวีทำได้นะ ตอนนั้นพี่วันนั่งอยู่แถวเดียวกัน น้องกุ้ง น้องนุ่นนะ แนว ธรรมะเปิดโลกเหมือนกันแต่ไม่ได้ฟอกอย่างนี้ เนี่ยคือเขาเลยบอกว่าถ้าใครอยากเห็นเร็ว ฟอกคือเป็นการเขาเรียกว่าสตาร์ทเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะคะ มีใคร มีวิธีหายใจแบบนี้ได้อีกมีไหมคะ น้องอ๋อย ลองหายใจตอนที่เหมือนปลาช็อตแล้วล้มตึ้งลงอะค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ แล้วก็มันเป็นแบบ มันเวลาตอนล้มแล้วนะคะ มันจะล้มโดยไม่รู้สึกตัวเลยหงายหลังเลยนะคะ คือแบบมันฟอกจนเต็มที่ที่ล้มลงไม่ใช่ว่าเพราะเหนื่อย แต่เป็นเพราะว่าตอนนั้นออกกรรมที่ต้องล้ม เหมือนท่านให้เห็นว่าเหมือนเราจะหมดอายุไขหรือว่าเราจะเจ็บป่วยอย่างนั้นนะคะพี่วันจะเจ็บป่วยแล้วจะได้นอนโรงพยาบาลแล้วท่านก็เลยช่วยถอนอาถรรพ์ให้แล้วก็ ไม่ต้องได้ไปนอนโรงพยาบาลนะคะ
อันนี้คือนี่คือ คนที่ไปวัดเขาสมโพธิด้วยนะ น้องอ๋อยเนี่ยเขาจะขับเขาศรัทธามากเขาจะขับรถพา เพื่อนพาคนอื่นไปนะ นี่คือสิ่งที่พี่วันเคยเห็นเขาด้วยสิ่งที่เขาพูดเนี่ย คือเขาล้มไม่รู้ตัวเลยแล้วหลายคนรู้ เพราะว่าการออกกรรมคือคล้ายๆพอเริ่มปล่อยสมาธิเนี่ย เขาจะฟอกอย่างนี้เลย แล้วก็ วันก่อนวันที่น้องอ๋อยจะล้มเนี่ย อันนี้พี่วันเล่าให้ฟังนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่ง นะคะ ร้านอาหารเจพามาเรียนปริญญาโท แล้วก็มองแบบเหมือนคิดอะค่ะ ว่าโอ้ย ทำไมแบบพวกพี่ๆแกมาทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือเหมือนไม่สนใจแกเล่นโทรศัพท์ค่ะ พอตอนหลังเนี่ย พอปู่มาปุ๊บเนี่ย ปู่ไม่เหมือนไม่ให้เล่นนะคะให้ปิดอะไรอย่างเงี้ยหมดอะ เชื่อไหมว่าแกกระตุกชักแล้วแกล้มลง จากนั้นแกแบบรีบมากราบเลยว่าแกคิดปรามาสธรรมะเปิดโลกนะ อันนี้คือนั่ง เนี่ยน้องกลุ่มนี้จะนั่งใกล้ๆเดียวกันนะคะ เชื่อไหมว่าบ้านของพี่วันบรรจุได้เกือบ30คนตอนนั้นเบียดกันก็นั่งโอ้ตอนที่คนล้มปุ๊บตึงปุ๊บน่ะไอคน เขาจะไม่รู้สึกเลยนะว่าเขาตกใจแค่เขาขยับหนีกันนิดเดียวแล้วเขาไปหามุมของเขานั่งฟอก เพราะว่าพี่วันจะบอกตลอดว่าพี่วันเนี่ยมาจากธรรมะเปิดโลกจริงๆนะอันอื่นๆเนี่ยพี่วันคือแค่อยากรู้จากข้างบนว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวท่านก็สอนแต่ว่าณวันหนึ่งอะทำให้พี่วันเนี่ยรักษาศีลห้าได้ค่อนข้างดีเพราะพี่วันเนี่ยนะบอกน้องๆว่า ถ้าบุญถึงระดับหนึ่งจะออกกรรมได้ นะแล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ย นะคะ มี คนขายน้ำอยู่แถวหลังโบเบ้ พาคนคนหนึ่งมาเพราะว่ารู้จักกัน เรารู้ว่าเขาอะเหมือน ยิงนกตกปลามีอะไรทุกอย่างเลยนะ สามีของเขาอะเคยเป็นวัวกระโดดขวิดเอาแบบหัวไถกับพื้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาเลยเชื่อ เขาก็เป็นตำรวจรถไฟ นะแล้วก็เพื่อนของเขาเนี่ยอยู่ๆจะเป็นเหมือนน้องอ๋อยแต่ว่าเขาแรงกว่านิดนึงคือเขามีอาการแบบกระตุกช็อตแบบเหมือนฟ้าผ่าลงกลางตัวค่ะแล้วจากนั้นเป็นลม เราก็เลยถามเขาว่า เป็นอะไรทำไมนอนนานจังเลยปู่มาบิณฑบาตแล้วตื่นเขาบอกว่า ผม เพิ่งช็อตปลามาทั้งสระ แล้วผมรู้เลยแต่ผมแบบว่า ใช้ร่างไม่ได้ คือเหมือนนอนตายแทนสิ่งที่เขาช็อตทั้ง นะต่อมาก็จะมีน้องอ๋อยคนที่ล้มอย่างเงี้ยค่ะมีอยู่ประมาณ4คนแค่นั้น นะนอกนั้นส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือ1เขาจะออกกายกรรมได้ แต่ปู่จะบอกเสมอ ว่าถ้ากรรม มันรับในสมาธิแล้วคลายออกให้เห็นก็คือท่านบิณฑบาตเอาออกให้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับไปชีวิตจะดีขึ้น ท่านก็พูดประมาณนี้ค่ะนะตรงนี้พี่วันก็ เนี่ยการหายใจที่ในวัดเขาสมโพธิเขาทำกันเนี่ยค่ะน้องๆเขาจะทำแบบนี้กัน แต่ตัวพี่วันเนี่ย จะหายใจแบบนี้ไม่ค่อยเป็นไม่ทัน นะ พี่วันคือมันเห็นเป็นเหมือนที่บอกเลยว่าพี่วันไม่ได้ฟอกลมแต่ว่า มันอยู่ที่ ธรรมะเขาจะบิณฑบาตด้วย นะคะ มีคนหนึ่ง หลังออกแล้วน้ำลายยืด แล้วก็หุบปากไม่ได้ เหมือนขากรรไกรค้างอะค่ะ ล็อกจอเลยค่ะ แต่พอแบบสัญญาณธรรมะเปิดโลก นะ จบลง เขาก็คือได้ จากนั้นเขาก็เลยบอกว่า เขาเคย น้อยใจสามีที่ส่งเงินให้เขาทุกเดือนน่ะ โมโหเขาแล้วจะตีเขาเขาสู้ เขาก็เลยแบบว่าเหมือนจะสู้สามีเป็นฝรั่งแก่ไง นะ สุดท้ายสามีตีไม่ได้ เพราะว่า น้องผู้หญิงเนี่ยแกยังแบบว่ากระฉับกระเฉงแล้วยังแบบว่าเป็นคนรักตัวถ้าตีมีไม้เรียว มีอะไรมาตีแล้วเป็นรอยเนี่ยแกจะไม่ยอม แกก็เลยสู้ฝรั่งคนนี้ค่ะ พอสู้เสร็จฝรั่งคนนี้โกรธมากนะ เอามีดไปกรีดรถ แล้วก็เอาอะไรเนี่ยไปทุบรถแกนะ แล้วทำให้แกเนี่ยสาปแช่ง แล้วแกก็คือเหมือนกับหาใหม่เลย หาใหม่เลย ปรากฏว่า น้องเนี่ย นะ ตอนออกกรรมอะขากรรไกรค้าง ค้างแล้วน้ำลายหก แล้วพี่วันว่ารู้หรือยังว่า กรรมอะไร แกก็พี่วันก็บอกว่าให้สารภาพกับปู่ไปนะ จากนั้นชีวิตแกก็ดีขึ้น นะ อันเนี้ยคือสิ่งที่พี่วันก็อยากจะมาบอกน้องๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่ากลัว ถ้ากล้าที่จะออกกรรมเนี่ยนะ แล้วพี่วันเนี่ยเป็นคนที่คิดว่าถ้าเรามีบุญถึงระดับหนึ่ง ถ้าเราเป็นคนปฏิบัติธรรมเนี่ย นะ พระท่านก็เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราก็มีสติสัมปชัญญะและเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พี่วันเลยแบบ นะ อาศัยออกกรรมที่บ้าน7เดือน นะคะ 7เดือนจนถูกยกจิตนะคะ นี่คือสิ่งที่จะมาบอกน้องๆ แต่เพียงแต่ว่าธรรมะเปิดโลกเนี่ยมันเหนื่อยแบบนี้ค่ะ เหตุผลในการทำ ลงครั้งหนึ่งเนี่ย บางคนเนี่ยมีกรรมฝังมาแบบเยอะมาก แต่ถ้าเขาอดทนใน 30 นาทีนะ ต่อเนื่อง 7 วันเนี่ยนะ เขาจะมีอะไรที่เหมือนท่าน ทำให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ จะเอาสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่เอาสิ่งไม่ดีออกไป พี่วัน ก็ขอให้น้องแบบพิจารณาเอาเองแล้วกันว่าเนื้อตัวชีวิตน้องเนี่ยเปลี่ยนไปแบบไหนนะคะ ส่วนตัวพี่วันเองเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่วันรู้สึกว่าตัวเองแบบว่า เหมือนติดขัดหรือ มีอุปสรรคเรื่องใดก็ตามแม้แต่การเจ็บป่วยก็ตามถ้าร่างกายพอได้ พี่วันก็จะใช้แบบ2อย่าง หนึ่ง ถ้าพี่วันเนี่ย เหมือนคิดว่าตัวเองออกกรรมแล้วเนี่ยนะ ถ้าพี่วันท่องคาถาอะไรได้ไม่เยอะแล้วพี่วันเกิดความเบื่อหรืออะไรเงี้ยพี่วันก็จะเปิดไว้ในบ้านประมาณนี้ค่ะ เปิดไว้เพื่อให้ตรงนี้ที่เป็นทิพย์ที่มีแบบชาวโลกทิพย์มา เขาก็จะได้แบบว่ารู้ว่าในบางจังหวะเราเป็นฆราวาสเราก็จะต้องมีกิจที่จะต้องไปทำ ตรงนี้แหละท่านถึงบอกว่าถ้าเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนเขาเรียกว่าเอากรรมที่ฝังอัดแน่นมาในเบญจขันธ์ที่เป็นสิ่งที่เป็นตัวบาปกิริยาบาปตัวนี้ออกได้ สิ่งที่จะลงไปแทนที่คือธรรมะ ใครที่มีธรรมนำทาง สิ่งดีๆจะเริ่มปรับปรุงแล้วก็เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมทางจิตก่อน จากนั้นเนื้อตัวชีวิตจะเปลี่ยนเนี่ยคือสิ่งที่ท่านสอนนะคะวันนี้ก็นะเหมาะควรกับเวลาแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยพี่วันก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเรา ออกกรรมกันเลยดีกว่าเนาะรู้วิธีแล้วที่น้องแสดงไปตะกี้นี้คือน้องอ๋อยรัชนี นะแล้วก็น้องตั้มกิตรวีซึ่ง นะ น้องตั้มเนี่ย เป็นหัวหน้าพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรนะบางครั้งต้องคุมทั้งสองตำแหน่งสองตึกถ้าจะถามว่าคนที่ พี่วันมาโน้มน้าวหรือมาเตรียมกันหรือมาปลุกระดมหรือมาทำเขาไม่ได้เป็นคนที่หัวอ่อนหรืออะไรที่เกี่ยวกับทางนี้เลยทางโลกเขา อยู่ในอัตฐานะที่สูง แต่ที่เขาสัมผัสได้คือสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณว่ามันมีอย่างนี้ได้ยังไงน้องเขาออกได้เองแล้วก็ไม่ใช่เพิ่งออกได้เขาออกได้มาหลายปีแล้วนะอย่างน้องรัชนีเนี่ยน้องออยเนี่ยเขาก็เห็นคนที่อ้วกอากเห็นแล้วก็เคยไปวัดเขาสมมติเขาศรัทธาเขาไปเองด้วยนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าสมมุติน้องมองว่าจริตแบบหายใจแบบนี้มันเหนื่อยไม่น้องก็ผ่อนเอาอะค่ะผ่อนเอาแต่ว่าแค่สตาร์ทเครื่องรอบแรกคือให้หนูแบบว่าทำกรรมฐานเพราะตรงนี้ที่ต้องอธิบายเยอะหน่อยเพราะบางคน2 ปีมาออกกับพี่วันเนี่ย นะมาออกปีที่2ก็มีนะ พี่วันถึงบอกว่า อำนาจปัญญาศีลสมาธิตัวเนี้ยต้องคุ้มครองหนูเวลาหนูจะแสดงอะไรนี่คือปาฏิหาริย์ที่หนูจะย้อนชาติได้นี่คือปาฏิหาริย์ที่หนูจะรู้ว่าทำไมหนูมาเกิดชาตินี้หนูมีผลบาปอะไร นะผลดีที่หนูทำมาคืออะไร มันจะอยู่ในอำนาจของธรรมะเปิดโลกนะตัวพี่วันเนี่ยถึงบอกว่ามีรายการหนึ่งเนี่ยที่มาบอกว่าอันเนี้ยมีผีสิงเข้านู่นนี่พี่วันเลยบอกว่าเนี่ย ก็หนูอ่ะก็มีการที่ไปสักสาลิกาลิ้นทองหนูไม่เคยรักษาศีลและที่สำคัญเวลาหนูอยากได้สามีอะไรหนูใช้แต่ขี้ผึ้งอะไรไปแตะเขาหมดทำงานก็เป็นแบบทำงานกลางคืนเป็นบาร์น้ำเป็นอะไร อย่างเงี้ยมันจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีอะค่ะพอไม่ดีปุ๊บเนี่ยนะ สิ่งที่ตัวเองอะไปทำในเรื่องของการใช้คุณไสย ในการแตะให้คนอื่นมารักแล้วต้องมาดูแลตัวเอง นะแล้วก็ทำงานกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นคนปิ้นป้อนหลอก นะ ขายดริงก์ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยพี่วันจึงบอกว่า ถ้าเป็นพี่วันเนี่ย พี่วันจะรู้เลยว่าผลบาปเขาแสดงเยอะแสดงเยอะจนเขาคิดว่าผีเขาเข้าสิงในร่างเขาก็เลยจะมาแบบโจมตีว่าเนี่ยอย่าไป นะ แต่ถึงรายการจะมีโจมตีไปอาจจะคนลดไปหรืออะไรก็ตามนะแต่สำหรับตัวพี่วันเนี่ยอยากให้น้องๆมั่นใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมั่นใจว่าธรรมะตัวเนี้ยลงทรงเมื่อไหร่เนี่ยนะ น้อง จะมีจิตวิญญาณที่เรียนรู้ในเรื่องธรรมแล้วน้องจะมีตัวปัญญาสองน้องจะมีอันนึงซึ่งน้องจะแบบว่าระแวดระวังหรือเขาเรียกว่ามีการสำรวม กายวาจาใจแล้วก็อินทรีย์ทั้ง6ของน้องน่ะ จะฉลาดพอเจออะไรแล้วน้องก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะสงบขึ้นกว่าแต่ก่อนนี่คือความพัฒนานะคะวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำกันเนาะ เดี๋ยวพี่วันขอเริ่มธรรมะเปิดโลก